สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ศุกร์หรรษานะคะ เราจะพาทุกคนขึ้นไปท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่จุดจำหน่ายบัตรทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นตรงนี้อยู่ฝั่ง วิ่งมาจากทาง สระบุรีนะคะ เราจะซื้อตั๋วกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างบนจะเป็นยังไงนะคะ ด่านเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ซึ่งเรามาช่วงก่อนหน้านี้เราได้ขึ้นไปไหว้สักการะ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็จะยกมือไหว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ไปค่ะ แล้วเราก็จะมุ่งหน้าขึ้นเขาใหญ่กันนะคะ
คนก็แวะถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ ระหว่างนี้ อากาศก็กำลังเย็นสบายนะคะ วิวเขาใหญ่ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะคะ
กางเต็นท์เขาใหญ่ลำตะคองนะคะ